รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
เมตตามหามงคลละแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญละพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลแล้วปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วยเดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยดังถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้มอุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์ ลูกศิษย์ลูกหามากมีทั้งรัฐมนตรีสสก็มากมายขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกไอ้นายอรุณกูให้มึงทั้งนักมวยนักเลงนักเล่นดาราดวงเด่นศรัทธาจนหน้าถึงหลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงก็แล้วแต่พวก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการ ไทยแลนด์โอลี่ พี่ปาดพาท่านผู้ชมมาที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวชมวัดบ้านไร่กันนะคะ ว่ามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว รวมทั้งการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณด้วยค่ะ ว่าน่าเที่ยวน่าชมแค่ไหนสักครู่ค่ะ
นั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าละจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเขาเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวนเออไอ้นายเอ้ยพ่อแม่พี่น้องนะเขาเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน
ตอนนี้นะคะพี่ปาดอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้น้องมาเป็นไกด์พาเราชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ไม่ทราบว่าชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีครับ นายพานุสวยขุนทศนะครับ เป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธคร ผม
อืมแล้วน้องมาทำหน้าที่เป็นไกด์นำชมพิพิธภัณฑ์เหรอคะ
ใช่ครับก็มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับเป็นคนนำทัวร์หรือเป็นไกด์นั่นเอง
ถ้างั้นวันนี้พี่รบกวนพาพี่ชมพิพิธภัณฑ์หน่อยกันนะคะ
ใช่ครับโอเคครับเชิญได้ครับด้านในเลยครับ
ค่ะ
ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่ผู้มีจิตศรัทธานำมาถวายกับหลวงพ่อนะครับตัวแรกก็จะเป็นเครื่องเบญจรงค์ครับที่เห็นจัดเป็นชุดนะครับถัดจากเครื่องเบญจรงค์ก็จะเป็นเครื่องมุกเก่าๆครับที่หลวงพ่อได้เก็บเอาไว้นะครับส่วนด้านบนครับก็จะเป็นพัดทองคำแท้นะครับมาจากประเทศพม่านะครับบาทมรกตแท้ครับมาจากประเทศทิเบตนะครับแล้วก็ขันเงินแท้ครับซึ่งมาจากประเทศลาวนะครับ หุ่นขี้ผึ้งครับที่จำลองมาจากลักษณะจริงของหลวงพ่อนะครับทุกสัดส่วนครับจะเหมือนหลวงพ่อนะครับภายในวัดบ้านไร่หุ่นขี้ผึ้งหุ่นนี้จะเหมือนหลวงพ่อที่สุดแล้วนะครับส่วนจีวรที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับที่ห่มหุ่นขี้ผึ้งนะครับเป็นจีวรที่หลวงพ่อเคยห่มจริงด้านในหุ่นขี้ผึ้งก็จะบรรจุไปด้วยเศษผมหลวงพ่อแล้วก็ปลายจีวรของหลวงพ่อครับผมเชิญกราบนมัสการได้ครับ รูปของพระอาจารย์ครับที่สอนวิชาไสยเวทและยาสมุนไพร ชื่อว่าหลวงพ่อคงวัดถนนหัดใหญ่
รอบนี้แล้ว มันก็รู้แต่ว่าขอไปกัน
พูดเลยไหมครับ อ่าด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนของหลวงพ่อครับที่หลวงพ่อเคยจำวัดอยู่จริงนะครับบนหัวเตียงครับก็จะเป็นรูปของพระอาจารย์ครับชื่อว่าหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่สอนในเรื่องวิชาไสยเวทแล้วก็ยาสมุนไพรนะครับส่วนด้านข้างเตียงก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขารครับที่หลวงพ่อเคยใช้อยู่เป็นประจำนะครับก่อนจำวัดครับหลวงพ่อจะต้องกราบไหว้พระพุทธรูปแล้วก็รูปของพระอาจารย์ทุกคืนหลวงพ่อเคยพูดว่าถ้าคนไหนที่มันลืมคุณของครูนะครับคนนั้นมันจะเกิดความวิบัติชิบหายต่อชีวิตนะครับนี่คือคำพูดของหลวงพ่อนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับที่สมเด็จพระสังฆราชมาเป็นประธานในพิธีครับเป็นการจัดทำเหรียญสร้างบารมีปี หนึ่งเก้า ของหลวงพ่อครับภาพนี้เป็นภาพเมื่อหลวงพ่ออายุได้ห้าสิบพรรษาครับผม
เอาชัยยาชาติชา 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 ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอเรื่องนักเลงและทำเก่งวางกามคนโคราชไม่ทำเรื่องใจดำละไม่มี เอาชัยยาชาติชา
ภาพนี้ก็เป็นภาพที่หลวงพ่อครับอายุได้สิบแปดปีครับหลวงพ่อก็มาช่วยงานตาและนาครับซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อนะครับสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงครับภาพหินก็เป็นภาพที่หลวงพ่อครับเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับก็ตรากตรำทำงานมาทั้งวันนะครับ ภาพหินก็เป็นภาพที่หลวงพ่ออายุได้สิบเจ็ดปีครับหลวงพ่อมีความสนใจที่จะเป็นหมอภูมิโคราชครับหลวงพ่อไปเรียนกับอาจารย์สนที่อำเภอโนนสูงนะครับเรียนได้แค่สองปีครับต้องมีเหตุให้เลิกล้มนะครับก็ต้องกลับมาช่วยงานตาและนาในการทำนาทำไร่นะครับอาเชิญที่ภาพด้านนี้เลยนะครับภาพนี้เป็นภาพที่หลวงพ่ออายุได้สิบขวบครับหลวงพ่อก็ได้สูญเสียคุณแม่นะครับซึ่งคุณแม่ก็ได้เสียไปตอนหลวงพ่ออายุได้สิบขวบนะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นประวัติหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับเกิดเมื่อวันพฤหัสที่สี่ตุลาคศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกตรงกับวันแรมสิบค่ำเดือนสิบปีกุลเป็นบุตรของคุณพ่อบุญคุณแม่ทองขาวฉัตรพลกลาง
ความฝัน อันเป็นนิมิต สร้างความดีใจ
หลวงพ่อเป็นคนบ้านไร่หมู่หกตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิดนะครับส่วนกระท่อมด้านหน้าก็จะเป็นกระท่อมที่จำลองบ้านเกิดคุณหลวงพ่อครับ
แก่นางทองขาว และนาย จาก เป็นเวลาเก้าเดือน
ภาพเหตุการณ์ด้านในก็จะเป็นภาพที่คุณแม่ครับได้ฝันเห็นเทวดา
ความฝันก็กลายเป็นจริง เมื่อนางทอง
ได้นำดวงแก้ววิเศษนะครับลงมาอาบ
ได้ให้กำเนิด
นำมาให้คุณแม่ทองขาวได้เก็บรักษาไว้ดวงแก้วดวงนั้นก็คือหลวงพ่อคูณครับผม
และได้ตั้งชื่อเด็กน้อยนี้ว่า คูณ
ที่ปกป้องตัวเอง ให้ไป ละวางซึ่งกิเลสทั้งปวง ไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญ มุ่งปฏิบัติทานบารมี เพื่อช่วยให้คนพ้นทุกข์นับแต่นั้นมา
หลวงพ่อนะครับนี่จะเป็นการจัดแสดงแผนที่ครับที่หลวงพ่อออกเดินธุดงค์นะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่วัดถนนหักใหญ่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับหลวงพ่อเดินขึ้นมายังอีสานตอนบนครับมายังที่จังหวัดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารขึ้นไปยังจังหวัดนครพนมครับ
สิบปีที่ ท่ามกลางป่า
หลวงพ่อเดินเลียบไปตามลำน้ำโขงนะครับไปข้ามแม่น้ำโขงที่เรียกกันว่าปากซัน
ลาว ในกัมพูชา เป็นสถานที่ซึ่ง
และเดินขึ้นไปที่ทุ่งไหหินครับและเลียบแม่น้ำโขงลงมาตามเส้นทาง
ใช้เป็นเส้นทางธุดงค์ และพำนักปักกลด
ครับปรากฏที่แขวงคำม่วนประเทศลาวครับ
เพื่อฝึกปฏิบัติเจริญศีลภาวนา
พอเสร็จแล้วครับหลวงพ่อก็เดินเลียบครับแม่น้ำโขงลงมาตามเส้นทางมาข้ามแม่น้ำโขงที่เรียกกันว่าสีทันดอนนะครับ
อีกทั้งเพื่อเป็นการทดสอบถึงความ ในการขจัด
หลวงพ่อกลับสู่ประเทศกัมพูชานะครับทางด้านเขาพระวิหาร
หลัก
กลับสู่ประเทศไทยทางด้านจังหวัดสุรินทร์นะครับรวมระยะเวลานะครับของหลวงพ่อในการออกเดินธุดงค์สามปีสามประเทศหนึ่งไทยสองลาวสามกัมพูชาครับ
อย่าง พระครู ได้เผยแผ่พระธรรมคำสอนพร้อมทั้งช่วยเหลือผู้เจ็บไข้จากวิชาที่มีติดตัว ทำให้กิตติศัพท์ของพระครูเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว
ด้านนี้จะเป็นโมเดลจำลองในการสร้างพระอุโบสถไม้หลังแรกของวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อกลับมาสร้างพระอุโบสถหลังนี้เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับสร้างจากแรงของคนในชุมชนบ้านไร่ครับเป็นโบสถ์ไม้หลังแรกของวัดบ้านไร่พระประธานภายในพระอุโบสถชื่อว่าหลวงพ่อดำครับเป็นพระคู่บุญบารมีหลวงพ่อนะครับสร้างจากแรงศรัทธาของคนในชุมชนนะครับเชื่อกันว่าโบสถ์ไม้หลังนี้เป็นโบสถ์ไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับรวมถึงพระประธานภายในพระอุโบสถนะครับแต่ณปัจจุบันหลวงพ่อสั่งให้รื้อนะครับโบสถ์ไม้โบสถ์นี้เรียบร้อยแล้วแต่หลวงพ่อสร้างเป็นโบสถ์ใหม่ขึ้นมาเป็นโบสถ์เซรามิกนะครับ สองชั้นของหลวงพ่อชั้นบนครับเป็นชั้นสองจะเป็นพระอุโบสถแต่ด้านล่างครับจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับและนำนะครับหลวงพ่อดำนะครับที่เป็นพระคู่บุญบารมีหลวงพ่อขึ้นไปประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถนะครับของวัดบ้านไร่ครับ นี้จะเป็นโมเดลจำลองนะครับที่หลวงพ่อนะครับขึ้นไปเจิมป้ายโรงเรียนวัดบ้านไร่ด้วยตัวหลวงพ่อเองนะครับเป็นโรงเรียนที่หลวงพ่อสร้างนะครับด้านนี้ก็จะเป็นภาพที่หลวงพ่อปีนหน้าต่างขึ้นไปเจิมด้วยตัวท่านเองนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นโมเดลนะครับในการขุดเจาะสระน้ำด้านหลังวัดนะครับหลวงพ่อได้ระดมชาวบ้านครับที่อยู่ในชุมชนบ้านไร่มาขุดสระน้ำนะครับเพื่อให้คนในชุมชนนะครับมีน้ำไว้กินไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับสระน้ำที่เห็นครับจะขุดด้วยมือครับไม่มีการใช้เครื่องจักรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นโมเดลครับที่หลวงพ่อนะครับปลูกเสกวัตถุมงคลนะครับในสมัยก่อนนะครับหลวงพ่อจะปลูกเสกวัตถุมงคลด้วยมือนะครับ วัตถุมงคลส่วนใหญ่จะเป็นพระผงนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับหาชมได้ยากนะครับและหาเช่าบูชาได้ยากแล้วนะครับแต่ก่อนครับหลวงพ่อปลูกเสกนะครับด้วยมือนะครับแต่ณปัจจุบันก็หันมาปลูกเสกเป็นเหรียญนะครับเหรียญแรกที่หลวงพ่อได้จัดสร้างก็คือเหรียญสร้างเหรียญปีหนึ่งสองเป็นเหรียญแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับที่หลวงพ่อสร้างที่วัดสระแก้วตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับภาพที่เห็นครับเป็นภาพที่หลวงพ่อครับเดินทางไปที่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเพื่อไปรับพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุนะครับนำมาบรรจุไว้ในบุษบกเหนือพระอุโบสถของวัดบ้านไร่ครับณจุดจุดนี้ภาพนี้ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่สำคัญที่สุดภายในจุดจุดนี้ครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่วงบุคคลต้นแบบนะคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ หมู่บ้านยางน้อยตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ เราจะมาพบกับคุณตาประมวลคงชูญาติค่ะ คุณตาสี่แผ่นดินแล้วนะคะ เราจะมาทราบประวัติและการดำเนินชีวิตต่างๆของคุณตา ว่ามีเคล็ดลับและประวัติความเป็นมายังไง ถึงอยู่มาสี่แผ่นดินแล้วค่ะ เชิญตามมาได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับคุณตาประมวลคงชูญาตินะคะ เราจะมานั่งคุยกับคุณตาว่าคุณตาเนี่ยมีวิธีการดำเนินชีวิตอย่างไร คุณตาคะ
จ้า
คุณตาเนี่ยเอ่อประวัติคุณตาเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยให้เล่าประวัติให้ฟังหน่อยค่ะ
ประวัติ
จ้ะ
ประวัติตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ประวัติของคุณตาค่ะ เกิดเป็นคนที่ไหนทำงานอะไรมา
ก็เป็นกรรมกร หาเช้ากินค่ำ บ้านเดิมก็อยู่นางเลิ้ง ถนนพะเนียง แต่มันก็นานแล้ว
ทำไมแล้วตอนนี้อะคะ ทำไมถึงย้ายมาอยู่โคราช
ตอนนี้ก็ ไม่เคยมาโคราช ก็เลยมาอยู่กับลูกหลาน
แล้วทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าคุณตาเนี่ยจะอายุเก้าสิบกว่าแล้ว แล้วคุณตาแต่ละวันเนี่ยกิจกรรม ที่คุณตาทำเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
วัน ก็ออกกำลังกาย เดินเหินไปไหนมาไหนขอสำคัญอย่าไม่ให้ล้มมานั่นเอง
อืม มีการเดินและทราบว่าคุณตาเนี่ยยังขี่จักรยานได้รอบหมู่บ้านเลยเหรอคะ
อ่ะ ก็ บางครั้งก็ขี่รอบบาทบางครั้งก็เลยไปหน่อยแต่ก็ไม่กล้าไปไกล
อืม
ไปไกลก็ไม่ไหว ขี่ขึ้นเนินไม่ได้ ไม่ค่อยไหว
อืม แล้วทุกเช้าเนี่ยรู้มาว่าคุณตาเนี่ยต้องกวาดถนน หน้าบ้านแล้วก็รอบๆนี้ทุกเช้าเลย
ก็ <coughs> ก็ วาด ก็เพื่อจะให้พระท่านมาบิณฑบาต
อืม
ให้คน คนเดินถนน ไม่ให้ แก้วเกิลมีศพมีเศษติดถนนกวาดไปเรื่อยๆ
แล้วการดำเนินชีวิตของคุณตาค่ะคุณตาได้นำการดำเนินชีวิตที่ผ่านๆมาเนี่ย ใช้ในการสอนลูกสอนหลานหรือว่าสอนบุคคลทั่วไปยังไงบ้างคะ
การดำรงชีวิต อีตอนไปอยู่เพชรบูรณ์ มันก็เขาเกณฑ์ไป แต่มันก็นานมาแล้ว ก็เราๆแล้วพศแปดห้า แปดห้าแปดหก
ค่ะ
แล้วก็ไป ไปรับใช้ชาติ
เคยเป็นทหารมาก่อน
เคยเป็นทหารมาก่อน
แล้วการดูแลรักษาสุขภาพอะคะ
เป็นไปตามที่หมอสั่ง
อืม หมอให้ทำอย่างไรบ้าง
หมอบอกว่าอย่ายกของหนัก
อืม
อย่าวิ่ง
อืม
เดี๋ยวมันจะเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยแล้วมันก็ เด็กเขาหาย
อืม
เร็วผู้ใหญ่มันหายช้า
อืม แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เราอยู่มาเก้าสิบกว่าเนี่ย เราดูแลตัวเองอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
ก็ต้องหมั่นดูแลออกกำลังกาย พูดพูดกับคนนู้นคุยกับคนนี้